สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Choonjaroen Channel วันนี้นะคะเราก็จะมาตัดผมตามเทรนด์นะคะ
Choonjaroen Channel
ก็คือทรงยูนาบี
ยูนาบ
ใชี่ จากเรื่องอะไรคะพี่ไอาย
ซีรีส์ Nevertheless นะคะ
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้มียูนาบีหนึ่งแล้วก็ยูนาบีสองนะคะนี่ก็
ยูนาบีสองแล้วก็มีช่าง
แล้วก็ช่าง
จะเป็น
ตัดผม
ตัดผมอีกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราใช้อะไรบ้าง
ใช้อุปกรณ์บ้างใช่
อืม
ไปกันเลย
เย้
สำหรับอุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็มีแค่สี่อย่างเท่านั้นนะคะ ก็คืออย่างแรกก็เป็นถุงดำนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดแล้วก็เอาไปครอบเพื่อป้องกันไม่ให้ ผมนะคะ ตกลงบนเสื้อผ้านะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ ก็คือหวีนะคะ คือเรามีที่บ้านตอนนี้เรามีหวีชนิดเดียวก็คือหวีแปรงนะคะ อ่า ต่อไปก็คือกรรไกร กรรไกรที่เราใช้ตัดของธรรมดาค่ะ แล้วก็หนังยาง เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลย เดี๋ยวเราขอเบิกตัวนาบีหนึ่งค่ะ แป๊บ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  โอ เคเชิญนั่งเลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Choonjaroen Barber Barber โอเค เดี๋ยวอันนี้นะคะ ถุงดำเราก็จะตัด ตัดให้เป็นช่องหัวเข้านะคะ อันนี้ก็เป็นการตัดผมครั้งแรกที่ไม่ใช่ตัดผมตรงเหมือนกันนะคะ ก็ตื่นเต้นนิดนึง เราก็ดูมาจากคลิปนะคะ ก่อนอื่นเราก็หากลางกระหม่อมก่อนนะคะ แล้วเราก็ เล็งนะคะ ให้มันลงไปที่ใบหู อ่า เราไม่มีหวีหวีที่มันเป็นหวีซี่ๆนะคะ เราก็ใช้ นิ้วมือ ทำเอาเลยนะคะ
สองข้างเลย
ทำเหมือนกันสองข้างเลย หนึ่งอ่า หลังจากที่เราแบ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หวี อ่า โอเค แล้วเราก็มัดหนังยางนะคะ ให้อยู่ตรง หว่างคิ้วนะคะ มัดแบบแน่นๆไปเลย
ตึงๆเลยนะคะทุกคน
โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เรามัดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ วัดระดับที่เราจะตัดตรงประมาณ บริเวณค้างนะคะ เทคนิคคือรวบให้ตึง มัดให้แน่น ตัด
ตัดให้ตรงค่ะ
ให้ตรงค่ะ
เอาแล้วเหรอ
นั่งนั่งตรงๆค่ะ นั่งตรงๆค่ะ
มั่นใจ
มั่นใจค่ะ
หนึ่งสอง
เอาตรงตรงนี้เลยเหรอไม่ทีละนิดเหรอ
อุ้ยตัดไปเลย
หนึ่งสองสามฮึบนะ ให้กั้นหายใจไว้นะ
หนึ่ง สองสาม เฮ้ย ตัดง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เอาจะตัดไหมเนี่ยจะตัดไหมเนี่ยอยากสวยเปล่าตอบก่อนอยากสวยไหมอยากสวยไหมโอเค
ไม่รู้
อ่ะ นั่งตรงๆนะเราต้องนั่งตรงๆนะคะโอเคหนึ่งสองสามตัดไปเลย
ตัดแล้วนะคะ
อ่า โอเค เรียบร้อยค่ะหลังจากที่เรามัดเสร็จแล้วนะคะอ่าเราก็จะเอ่อเมื่อกี้อันนี้นะคะที่เราตัดไปมันอยู่ระดับคางนะคะอันนี้เราก็จะตัดให้มันยาวขึ้นนิดนึงนะคะก็คือเราจะตัดประมาณนี้ ห่างกันประมาณหนึ่งฝ่ามือก็พอ
พอไหมคะ
คาดว่านะคะคาดว่า
ทีละนิดก็ได้ค่ะ
คาดว่ามันน่าจะสวยค่ะ แล้วเราก็ทำการซอยเหมือนเดิม อ่าโอเคเรามาดูรอบสองนะคะหนึ่งสองสามปุ๊บสะบัดผมเลยค่ะ
มีสโลว์ให้ด้วย
นี่ค่ะ
นี่ อุ๊ยดีมากรอบนี้คือแบบเลิศ
ก็จะเป็นชั้นๆเป็น volume เหมือน
เช็ดเช็ด อันนี้ก็ต่อไปก็คือการเก็บทรงนะคะ
อ่าเดี๋ยวเราจะมาเก็บซ้ายกับขวาให้เท่ากันเลย อ่าออกมาได้แล้วค่ะ
อุ้ย ทำไมเวลาออกมันลำบากจังคะ
หนึ่ง สอง อันนี้เราก็สามารถทำตามกันที่บ้านได้เลยนะคะ ง่ายมากๆเลยอ่าสำหรับนาบีหนึ่งก็จบไปแล้วนะคะต่อไปขอเปิดตัวนาบีสอง เชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะอย่าหมุนเยอะค่ะอย่าหมุนเยอะค่ะโอเค อ่าเดี๋ยวเราก็จะใส่ ผ้าคลุมล่องหน หายไปไหนคะ อ่าเร็วๆดีกว่าไม่รีบไม่เล่นแล้วไม่เล่นอันนี้นาบีสองก็คือผมไม่ได้ยาวมากนะคะเราก็จะทำแค่ครั้งเดียวนะคะ หลังจากที่เราหวีเรียบร้อยแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะก็คือเอ่อ หากลางกระหม่อมให้เจอนะคะแต่งช่อนะคะ ให้มัน ลงมาถึง หูนะคะจากนั้นนะคะ เราก็หวี เราก็จะมัดผมนะคะที่
แน่นมากค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกแน่นแน่น
พร้อมไหมคะ
ไม่พร้อมค่ะ
นั่งตัวตรงนะคะ
ยัง
ตัดเลยนะคะ วิ
อุ้ยอ่า อุ้ยขอจับผมตัวเองหน่อยได้ไหมอ่ะ
นี่นะคะของนาบีสองที่ตัดไว้เท่ากับ
อุ้ยผมออกไปเยอะมากเลย
โอเคเดี๋ยวเรามาดู react ของนาบีสองหลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ห้าสี่สามสองหนึ่ง
อุ้ย เป็นยังไง ไฮไลท์สีผม
เห็นไหมคะมันก็มีความเป็น
เด่นมาก
layer ชั้นออกมา นี่เสร็จแล้วค่ะสำหรับนาวีสองเดี๋ยวเราไปดูภาพ insert ของนาวีสองกันเลยค่ะเย้ นี้เลยจับผมจับผม ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับลุค
ค่ะ
ยูนาบ
นาบี
ี
อ่าสำหรับใครนะคะที่อยากไปตัดตามก็สามารถทำตามในคลิปวิดีโอได้เลยนะคะก็คือจะออกมาสวยแบบนาบีหนึ่งแล้วก็นาบีสองอย่างนี้นะคะ
มา ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์
กดกดแชร์
กด subscribe
ก็กด
แล้วก็กดกระดิ่งนิ่งๆๆให้เราด้วยนะคะ
อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะคะว่าชอบแบบลุคสไตล์นาบีหนึ่งหรือว่านาบีสองนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องของพวกเราในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย